สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมนะครับแป๊ะนะครับช่องกระบือภูเขานะครับวันนี้จะมาบอกสูตรยา อายุวัฒนะนะครับยาที่กินแล้วอายุยืนผิวพรรณสดใสนะครับถือ ชะลอความแก่นะครับ ก็วัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับต้องต้นนี้เลยนะครับต้นกล้วยนะครับกล้วยเล็บมือนางครับต้นนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเป็นกล้วยที่เริ่มมีคนรู้จักน้อยนะครับแล้วก็ต้นที่2นะครับก็จะเป็นเหงือกปลาหมอนะครับ เหงือกปลาหมอนี่เราจะใช้ในส่วนของรากนะครับ เหงือกปลาหมอเนี่ยเขาจะมีรากอากาศอยู่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราก็จะดึงในส่วนที่เป็นรากอากาศนะครับนี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็มาทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะทำเป็นยาหรือว่าเอาไปตากแห้งนะครับ ก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ผมเตรียม กล้วยสุกนะครับอันนี้ลูกกล้วยสุกของกล้วยเล็บ มือนางนะครับได้มา1ลูกวันนี้นะครับก็สุกประมาณนี้ครับที่นี่ต้นเล็บมือนางสุกผลสุกเนี่ย ลูกใหญ่มากนะครับนี่เอามาทำเป็นยานะครับพอเสร็จเราก็หั่น รากเหงือกปลาหมอที่เตรียมไว้นะครับเพื่อที่ จะไปเข้าตู้อบนะครับหรือว่าเอาไปตากแห้งนะครับก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ไปทำการเข้าตู้อบแห้งนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยแสงแดดไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็แดดบางวันก็ มีไม่เต็มที่นะครับคือต้องอาศัยตู้อบนะครับเพื่อที่จะทำให้ สมุนไพรเนี่ยแห้งไวขึ้นนะครับ ก็นี้นะครับอบเข้าในตู้นะครับ ก็ปิดตู้นะครับเพื่อ รักษาอุณหภูมินะครับให้ความร้อนคงที่นะครับ พอเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็แห้งแล้วครับพร้อมที่จะเอาไปทำเป็นยานะครับ ยาอันนี้น่าจะเอาไปดองนะครับ หรือว่าไปหมักนะครับหรือว่านะครับก็ไปดูกันนะวิธีทำก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็จะมีวัตถุดิบก็ประมาณนี้นะครับ มีกล้วย ผลสุกแห้งของกล้วยเล็บมือนางนะครับรากแห้งเหงือกปลาหมอน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ขวดโหลแล้วก็น้ำต้มสุกนะครับอันนี้ก็มาหั่น ผลสุกของกล้วยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในขวดนะครับอันนี้ก็ใส่รากเหงือกปลาหมอนะครับเพราะว่ากล้วยสุกนี้ผม ผลสุกแห้งของกล้วยที่อบเนี่ยผมใส่ไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรากของเหงือกปลาหมอนะครับที่จริงใช้อยู่ประมาณ3รากนะครับ ตามสูตรที่ปู่เคยบอกนะครับแล้วก็มีน้ำผึ้ง นะครับน้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับในเดือน5ก็เทลงไปนะครับพอประมาณนะครับคือวัดจากที่ก้นขวดเนี่ยถ้าเป็นผมทำอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับแล้วก็เอาน้ำ ที่ต้มสุกที่เย็นแล้วนะครับก็ เทลงไปในขวดเลยนะครับ เทลงไปได้ในปริมาณที่พอดี อันนี้น่าจะเกินนิดหนึ่งผมต้องเทออกนะครับ เพราะว่า มันเป็นกำ เหมือนหมักนะครับมันจะมีแก๊สอยู่นะครับ ต้องมีช่องอากาศไว้นะครับ แล้วก็ เขย่าขวดนะครับ ให้น้ำผึ้งเนี่ยละลายนะครับ เข้าไปในขวดด้วยกันนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จเราก็ไปตั้งทิ้งไว้นะครับ หมักไว้ประมาณ 3 วันนะครับ ถ้าตามสูตร ปู่ผมเคยบอกนะครับ ก็ประมาณ 3 วันครับ ก็นี่เป็นสูตรยาอายุวัฒนะนะครับที่ง่าย ๆนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ จากนี้นะครับ สวัสดีครับ